สวัสดียามเช้าครับ ผมณัฐวันเฉลิมจากบ้านไร่นายวันนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูแปลงผักนะครับ ด้านหลังผมนี้ครับ ด้านหลังผมนี้ก็จะมีพืชหลากหลายชนิดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพริกหวานนะครับ พริกเขียว เดี๋ยวผมจะเด็ดให้ดูนะครับ สดๆเลยครับ นี่นะครับ ส่วนด้านหลังนี่ก็จะเป็นมะเขือ มะเขือไข่เต่าขาวนะครับ แก้มน้ำพริกครับ ครับ ส่วนข้างๆมะเขือนะครับ ก็จะเป็นมะเขือสีดาครับ อันนี้ยังไม่ได้อายุนะครับ แปลงถัดไปก็จะเป็นพริกขี้หนูสวนครับ นี่นะครับ ส่วนแปลงนี้ก็เป็นมะเขือเขียวยาวนะครับ ออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ไม่มีสารเคมีทุกชนิดนะครับ ผิวอาจจะไม่สวยนะครับ อันนี้เป็นแปลงคะน้าฮ่องกงครับ ยกพื้นครับ วันหยอดเมล็ดก็วันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนะครับ วันนี้ก็วันที่แปดแล้ว เริ่มขึ้นแล้วครับ แปลงนี้ก็จะมีคะน้าฮ่องกง จ้อนเขียวนะครับ แล้วก็ผักบุ้ง คะน้าใบครับ นี่ครับ ส่วนนี้ก็ผักบุ้งจีนนะครับ อันนี้เป็นเขียวดอก ตุ้งดอกครับ โอเคนะครับ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ